รายงานเรื่องหลักเมตตากรุณากับการไม่เลือกปฏิบัติในพุทธศาสนา จัดทำโดยพระดุษฎียานทโร เสนอ ดร.อุมารินทร์ เลิศสหพันธ์ รายงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษารายวิชา พระพุทธศาสนากับสิทธิมนุษยชน หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์แปด ตามหลักพุทธศาสตร์สัตรบัณฑิต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย รายงานเรื่องหลักเมตตากรุณากับการไม่เลือกปฏิบัติในพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งปัญญาและความกรุณา ซึ่งสอนให้มนุษย์ละเว้นจากการเบียดเบียน และดำรงตนอยู่ด้วยเมตตาธรรมต่อผู้อื่นอย่างเสมอภาค หลักเมตตาและกรุณาเป็นหัวใจสำคัญในคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยมุ่งหวังให้มนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างสันติ ไม่เบียดเบียน ไม่สร้างความทุกข์ต่อกัน และมองผู้อื่นด้วยความเข้าอกเข้าใจ ในยุคสมัยที่โลกมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม เชื้อชาติ เพศ และสถานะทางสังคม หลักการไม่เลือกปฏิบัติจึงกลายเป็นพื้นฐานสำคัญในการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบสุข พระพุทธศาสนาได้เสนอแนวทางนี้ไว้อย่างชัดเจน ผ่านคำสอนและพุทธปฏิปทา ซึ่งไม่เพียงแต่เน้นการละเว้นจากความรุนแรงเท่านั้น แต่ยังย้ำให้พึงมีเมตตาและกรุณาต่อสรรพสัตว์อย่างไม่จำกัด ความนำ ในสังคมที่มีความหลากหลายทั้งทางวัฒนธรรม เชื้อชาติ ศาสนา เพศ และฐานะทางสังคม การไม่เลือกปฏิบัติจึงกลายเป็นหลักการสำคัญ ที่ช่วยส่งเสริมความเท่าเทียมและสันติสุขในการอยู่ร่วมกัน พระพุทธศาสนาในฐานะศาสนาที่เน้นการพัฒนาจิตใจและคุณธรรม ได้วางหลักธรรมเพื่อส่งเสริมความเมตตาและกรุณา ไว้เป็นแนวทางสำคัญในการดำรงชีวิตร่วมกันของมนุษย์ โดยไม่เน้นการแบ่งแยกหรือวางเงื่อนไขใดๆ ต่อผู้ที่อยู่ร่วมโลกเดียวกัน เมตตาและกรุณาเป็นสองในสี่ของพรหมวิหารธรรม ซึ่งหมายถึงธรรมประจำใจของผู้มีจิตสูง เมตตาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข ส่วนกรุณาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นจากทุกข์ หลักธรรมทั้งสองนี้เมื่อได้รับการปลูกฝังและปฏิบัติอย่างจริงจัง จะส่งผลให้เกิดความเข้าใจ ความเห็นอกเห็นใจ และการยอมรับความแตกต่างของผู้อื่นโดยไม่อคติ ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง และไม่ตัดสินผู้อื่นด้วยเปลือกนอก ความหมายของหลักเมตตากรุณากับการไม่เลือกปฏิบัติในพุทธศาสนา เมตตา เมตตาคือความรัก ความปรารถนาดีที่ไม่มีเงื่อนไข เป็นความรู้สึกที่อยากให้ผู้อื่นมีความสุข ปราศจากความทุกข์ โดยไม่หวังผลตอบแทน และไม่จำกัดเฉพาะญาติพี่น้องหรือคนรู้จักเท่านั้น หากแต่รวมถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นความเมตตาแบบไร้พรมแดนที่ยึดถือความเสมอภาคทางใจ ซึ่งเป็นรากฐานของความสงบและสันติในสังคม กรุณา ครุณา คือความสงสาร ความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นจากทุกข์ เป็นธรรมที่เกิดจากใจที่เข้าใจและเห็นอกเห็นใจความทุกข์ของผู้อื่น และอยากช่วยเหลือให้เขาหลุดพ้นจากสภาวะที่ลำบาก เป็นธรรมที่ลึกซึ้งกว่าเมตตา เพราะกรุณาจะเกิดขึ้นเมื่อเห็นความทุกข์ของผู้อื่นอย่างแท้จริง และพร้อมยื่นมือเข้าไปช่วย โดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ทั้งเมตตาและกรุณาเป็นส่วนหนึ่งของพรหมวิหารสี่ คือเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ซึ่งเป็นธรรมะประจำใจของผู้ปฏิบัติธรรม เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจให้บริสุทธิ์ และสร้างสัมพันธภาพที่ดีในสังคม การไม่เลือกปฏิบัติในพระพุทธศาสนาหมายถึง การไม่แบ่งแยก ไม่ลำเอียง และไม่ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเอนเอียงเพราะเหตุแห่งชาติ ศาสนา เพศ วรรณะ หรือฐานะ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมแก่เวไนยสัตว์โดยไม่เลือกชั้นวรรณะ และทรงยอมรับความสามารถของบุคคลด้วยคุณธรรม และการปฏิบัติ มิใช่ด้วยชาติกำเนิด หลักเมตตาและกรุณาเมื่อหล่อหลอมกับแนวคิดการไม่เลือกปฏิบัติ จึงทำให้เกิดการยอมรับความหลากหลายทางสังคม ส่งเสริมความเท่าเทียมและสันติอคติในจิตใจ ซึ่งสอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชนสากล และเป็นแนวทางสำคัญในการสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนทั้งในระดับบุคคล ครอบครัว ชุมชน และโลก การไม่เลือกปฏิบัติในแนวพุทธ พระพุทธศาสนาได้วางหลักการไม่เลือกปฏิบัติ non-discrimination ไว้อย่างชัดเจนตั้งแต่ยุคพุทธกาล โดยยึดถือหลักว่าสรรพสัตว์มีสิทธิ์ในความพ้นทุกข์อย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่จำกัดที่ชาติกำเนิด วรรณะ เพศ อายุ หรือสถานะทางสังคม ซึ่งถือเป็นจุดเด่นของพุทธศาสนาเมื่อเปรียบเทียบกับระบบวรรณะ หรือความเชื่อในเรื่องชนชั้นในอินเดียโบราณ พระพุทธเจ้าทรงปฏิเสธระบบวรรณะที่แบ่งคนเป็นพราหมณ์ กษัตริย์ แพศย์ ศูทร และทรงแสดงธรรมแก่ทุกคนโดยเสมอภาค แม้ว่าจะเป็นคนยากจนหรือมั่งมี คนต่ำต้อยหรือสูงศักดิ์ เช่น ทรงโปรดนางปุณณาทาสี พระอุปาลีช่างตัดผม องคุลิมานอาชญากรกลับใจ และแม้แต่สัตว์เดรัจฉานอย่างนาลาคิริช้างตกมัน ทรงยังใช้เมตตาจิตปราบได้โดยไม่ใช้ความรุนแรง ตัวอย่างจากพระวินัยและพระสูตร หลักเมตตากรุณาและการไม่เลือกปฏิบัติในพุทธศาสนาไม่ได้เพียงเป็นแนวคิดในเชิงอุดมคติ แต่ปรากฏอย่างชัดเจนในการประพฤติปฏิบัติของพระพุทธเจ้า และในหลักธรรมที่บันทึกไว้ในพระวินัยปิฎกและพระสูตรต่างๆในพระไตรปิฎก ตัวอย่างเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าพระพุทธศาสนาเปิดกว้าง และยึดหลักเสมอภาคทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง ตัวอย่างจากพระวินัยปิฎก พระอุปาลี ช่างตัดผม ผู้กลายเป็นพระวินัยธร พระอุปาลีเดิมเป็นช่างตัดผมชนชั้นศูทร ซึ่งต่ำสุดในระบบวรรณะของอินเดียโบราณ แต่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้บวชเป็นพระภิกษุ และยังทรงให้บวชก่อนกษัตริย์แห่งศากวงศ์ เพื่อแสดงว่าศีลธรรมและความสามารถสำคัญกว่าสถานะทางสังคม ต่อมาพระอุปาลีกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพระวินัย ได้รับความเคารพอย่างสูงจากพระภิกษุสงฆ์ สอง การให้ภิกษุณีบวช แม้ในสังคมอินเดียสมัยพุทธกาล สตรีไม่มีสิทธิบวช แต่พระพุทธเจ้าทรงยอมรับคำขอบวชของพระนางมหาประชาบดีโกตมี และอนุญาตให้ตั้งคณะภิกษุณีสงฆ์ขึ้น แสดงถึงความไม่เลือกปฏิบัติต่อเพศ และให้โอกาสสตรีเข้าถึงธรรมและนิพพานเช่นเดียวกับบุรุษ สาม ไม่จำกัดชาติพันธุ์หรือวรรณะในการบวช พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ผู้มาจากวรรณะต่ำ เช่นศูทร หรือแม้แต่คนต่างชาติอย่างพระโยนก หรือชาวกัมพูชาในปัจจุบันบวชได้ ตามพระวินัย โดยเน้นคุณธรรมไม่ใช่ชาติกำเนิด ตัวอย่างจากพระสูตร หนึ่ง เรื่ององคุลิมาน องคุลิมานสูตร มัชฌิมานิกาย องคุลิมานเป็นโจรฆ่าคนมานับไม่ถ้วน แต่เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปหาและแสดงธรรมให้ องคุลิมานก็กลับใจและขอบวชเป็นพระภิกษุ ต่อมาได้บรรลุพระอรหันต์ พระสูตรนี้แสดงให้เห็นถึงเมตตาธรรมของพระพุทธเจ้า และการไม่ตัดสินคนจากอดีต สอง เรื่องสัตว์เดรัจฉานและเปรต ในหลายพระสูตรพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่สัตว์เดรัจฉาน เช่นนาลาคิลิช้างตกมัน ที่พระองค์ใช้เมตตาจิตปราบจนสงบลง แสดงว่าหลักเมตตาไม่ได้จำกัดเฉพาะมนุษย์เท่านั้น แต่ครอบคลุมถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย สาม สังคิติสูตรและสัตตปริหารธรรม แสดงให้เห็นว่าชุมชนที่เจริญด้วยธรรมต้องไม่มีอคติ และปฏิบัติต่อกันด้วยความเสมอภาค โดยไม่เลือกปฏิบัติแม้ในเรื่องความคิดเห็น ความเห็นต่างยังได้รับการเคารพ ตัวอย่างเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงสอนเพียงด้วยวาจา แต่ทรงดำเนินชีวิตตามหลักเมตตากรุณาและความเสมอภาคอย่างแท้จริง เป็นแบบอย่างของการไม่เลือกปฏิบัติที่ลึกซึ้งและยั่งยืนในเชิงจิตวิญญาณและสังคม สรุปบท หลักเมตตากรุณากับการไม่เลือกปฏิบัติในพุทธศาสนา หลักเมตตาและกรุณาในพุทธศาสนาเป็นรากฐานสำคัญ ที่ชี้นำให้มนุษย์มีความรัก ความเห็นอกเห็นใจและความช่วยเหลือต่อผู้อื่นโดยไม่แบ่งแยก ทุกชีวิตมีคุณค่าเท่าเทียมกัน และควรได้รับการปฏิบัติอย่างเที่ยงธรรมและมีเมตตา การไม่เลือกปฏิบัติในพุทธศาสนาเน้นการยึดมั่นในความเท่าเทียมกันของสรรพสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเชื้อชาติ ศาสนา หรือฐานะทางสังคม พระพุทธเจ้าทรงแสดงให้เห็นในพระวินัย และพระสูตรหลายตอน ถึงความสำคัญของการปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความกรุณา และไม่แบ่งแยก การประยุกต์ใช้หลักเมตตาและกรุณาในปัจจุบันเช่น การฝึกเจริญเมตตาภาวนา การให้อภัย การปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ การอบรมลูกหลานด้วยความเมตตา การช่วยเหลือผู้ยากไร้ คนชรา หรือผู้พิการในชุมชน และการไม่เลือกปฏิบัติในกิจกรรมของชุมชนล้วนเป็นการส่งเสริมสังคมที่สงบสุขและยั่งยืน กระผมพระดุษฎียานทโร ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ สาธุ